คู่นี้ก็เป็นคู่มวยในรายการคู่ที่1ครับ ฝ่ายแดงนี่เป็นแชมป์ครับเจรถไฟลำปางครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นยอดกฤษดาสองงามยิ่งครับ นักมวยที่ยกแล้วนะครับก็เอานวมมาคืนด้วยนะครับ ยกเสร็จแล้วก็แกะนวมมาคืนที่โต๊ะเลยนะครับ คู่ต่อไปนะครับมารอที่มุมเลยครับ เพชรภาคใหม่สิทธิ์เจกิ๊กกับ เพชรแสนไกลสิทธิ์เจหวานครับตามด้วยรักจริงปอกอบเกลือครับเพชรเจียรนัยสอสมานกาเมนนะครับ คู่ต่อไปให้มารอที่มุมเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ
ยังไม่รู้จักผมก็ยังไม่เคยเห็นมันต่อยเลยเนี่ยน้ำเงินเนี่ยไอ้รับมาจากลาวสดๆเลยเนี่ย
ฝ่ายแดงนี่เป็นตีผู้โพนะครับมาถอดมงคลเป่าคาถาเองเลยครับ นี่คือศิษย์ทอแสงเดือนน้อยรุ่นแรกๆครับ นี่นะครับ เป่าคาถาเองนะครับจากเด็กซื้อกับข้าวว่างั้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าคณะหัวหน้าค่ายแล้วนะตีปู่โพ จากเด็กซื้อกับข้าวนี่ครับคนเราก็พัฒนากันได้นะ ข้อมูลแน่นขอบคุณพี่บรรลังสิทธิ์ด้วยครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็มีภูแก้วสิทธิ์จ่าเฟื่องครับขุนเข้าทีมล็อกครับ วันนี้ก็จะมาล็อกที่วัดมะขามหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ค่ายเจอค่ายซุ่มเจอซ่อนหรือเปล่าไม่รู้ครับงานนี้ แหม ดูทีมงานทั้งสองฝั่งแล้วนี่ แข่งทั้งคู่ครับ ยกแรกก็ โอ้ย ซ้ายเนียนๆซ้ายแน่นๆนะจังหวะนี้ ซ้าย สองซ้ายแล้วขวาขึ้นไป มาดิ แชมป์นะมวยซ้ายนะ ฝ่ายนี้เป็นมวยการขวาทางขวานะ ดูแล้วดูหัวหน้าคณะแล้วน่าจะเป็นมวยเข่าครับน้ำเงินเนี่ย เพราะว่าคุณเข่าคีบล็อกมาเองครับ โอ้โหตัดหน้าสวยงามแบบ หน้ามันนิ่งดีเหลือเกินเว้ยน้ำเงินเว้ยเฮ้ยมึงยิ้มหน่อยดิ ยิ้มให้เพื่อนนิดนึงเนี่ย ติดใจก่อนหน้าตอนนี้หลุดโดนซ้ายแล้วโอ้โห นี่อย่าหลุดมึงอย่าหลุดไอ้แชมป์บอกมึงอย่าหลุดมึงหลุดมึงโดนกูแน่หมดยกหมดยกอย่าเพิ่ง หมดยกแล้วต้องหยุด คู่ต่อไปนะให้มารอที่มุมนะเพชรภาคใหม่กับเพชรแสนไกลนะเพชรตัดเพชร ตลาดหลักทรัพย์นี่ก็เริ่มขยับแล้วนะครับ ชี้ไปชี้มาชี้หน้าชี้หลัง ชี้กันได้นะครับ ชี้กันได้แต่อย่าโกรธกันนะเพราะว่าภาษามวยก็ต้องชี้นะครับ เวลาจะเข้าแดงเข้าน้ำเงินนี่ต้องชี้หากันนะครับ ไป ลุยต่อครับยกที่สอง มาแล้วแชมป์2,000ทีมงานพี่เลี้ยงลงครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ดูอันสองต่อเลย นะบ้านผมนี่เขาพัก30 วินาทีนะ <laughs> คู่ต่อไป มารอที่มุมเลยครับ เพชรภาคใหม่เพชรแสนไกลครับ เปิดแล้วครับเปิดแผลแล้วนะครับแชมป์นี่เปิดแผลแล้วไม่รอแล้วซ้ายไป ยอดกฤษดาขวาคืน ซ้ายอ้าวยอดกฤษดา แชมป์ดูแชมป์เปิดเกมเดินเข้าหาซ้าย ยืนแน่นๆว่างั้น เกี่ยวล่างซ้ายคืนเอา มันดังดีเหลือเกินเว้ย อย่าคิดช้านะไอ้ยอดกฤษดาช้าไม่ได้แล้วเองนะ เอาดิเอาดิบุกนี่บุก ผมนี่ยุอย่างเดียวเอาให้มันใส่กันให้มันไปเลย เอาดิญาติพี่น้องเรารอเชียร์อยู่ เอาดิรอแล้วรออะไรไอ้แชมป์มันเปิดแผลแล้วเอ๊ะเอาคืนดิเอาโดนซ้ายไปอีก เอาดิไอ้ยอดกฤษดาคืนดิเอาคืนดิ มาเอาคืนดิโดนไปสองซ้ายสามซ้ายเอา มีลูกถีบสกัดไว้ก่อน เฮ้ยหลุดแล้วหลังยังมันบอกว่ายังมันเริ่มยิ้มแล้วเว้ย เอาดิ ขยับเข้าหาบ้างซ้ายซ้ายเอาแชมป์สวยงามสองซ้ายแล้วยอดกฤษดา เองต้องโต้แล้วนะเร็วเอาดิหาจังหวะเอาคืนดิ เอาดิ อย่าคิดช้าทำช้าเอายกที่สองแล้ว เอาซ้ายเอามันขวาคืนซ้ายไปเอาดูแล้วยอดกฤษดามันเริ่มแล้วเริ่มเพิ่มติดเลยอย่าเพิ่งมองหน้ากันไปกินน้ำ